เห็นว่าดีเลยมาพูดนะครับผมในช่วงเห็นว่าดีเลยมาพูดใน ผมเห็นนะครับผมขออนุญาตนะฮะคุณวรพัฒน์นะครับผมซึ่ง โพสต์ในส่วนของ Twitter นะซึ่งผมมองว่าเฮ้ยแม่ง work ว่ะแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในส่วนของ Trend Financial Independent นะครับผม Retire Early นะครับผมแล้วก็คือคนที่รีบนะครับ retire เร็วๆนะครับผมเพื่อให้ชีวิตแม่งมีความสุขนะครับผมจากบั้นปลายถามว่ามีคนทำได้ไหมมีคนทำได้นะอายุยี่สิบกว่าๆแม่ง retire แล้วนะฮะ โคตรเจ๋งอะ ส่วนผมนะครับผมแม่งไม่มี retire หรอกกูทำตลอดชีวิตของกูเลยแหละกูอยากทำเป็นความสุขอย่างหนึ่งของผมนะครับผมต้องบอกก่อนเพราะหลายคนอาจจะรู้สึกว่า ชีวิตอยาก retire อยากจะมีความสุขบั้นปลายนะครับผมหรืออยากจะ retire เร็วนะครับผมผมมองต่างกันนะผมมองว่าถ้าผมมีแรงพอนะผมจะทำแม่งไปเรื่อยๆนะจนกว่าผมจะตายโหงตายห่าไปนะครับผมผมบอกก่อนนะครับผม สิ่งหนึ่งที่ผมทำใน YouTube นะครับผม คือผมให้ความรู้นะครับผมให้ knowledge นะครับผมแล้วผมก็ฉะกับพวกแชร์ลูกโซ่นะฮะนั่นคือความสุขของผมนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะแล้วบอกเล่ากันฟังนะครับผม ถ้าผมลงนะครับผมตัวไหนก็ตามนะฮะ ถ้ามีใครนะครับผมที่คิดว่าตัวเองเจ๋งนะครับผม ผมจะอัดให้ยับเลยนะ เฮ้ยอันนี้ผมพูดผมพูดจากใจนะเพราะว่าผมผมพยายามใช้คำว่าการเตือนสตินะครับผมมันจะมีอยู่แล้วแหละคนที่ขัดผลประโยชน์กันนะครับผมซึ่งผมไม่ได้สนใจนะฮะ สิ่งที่ผมสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าชีวิตประชาชนคนเป็นคนที่ ต้องหาเงินเลี้ยงชีพอ่ะ ต้องมายุ่งกับไอ้พวกเหี้ยพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่นะครับ เริบเริบ อันนี้ก็บอกกันคุยกันให้ให้ฟังให้เข้าใจครับผมว่าเอ้ย ของพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ธรรมดามากนะครับผมที่อยู่ในบนโลกใบนี้นะ ก็ว่ากันไปอนุญาตนะครับผมมาต่อกันดีกว่าวันนี้ฟังพอดแคสต์เอาเรื่องเงินมาดีมากขอแชร์เดี๋ยวนี้คนสนใจเทรน fire อ่าอย่างที่ผมบอกนะฮะวันนี้ทำพอดแคสต์พูดเรื่อง fire มาเป็นสิบปีแล้วเขาเชิญคุณลามิดคนเขียนหนังสือ I will teach you to be rich ที่ดังมากมา ชื่อหนังสือเหมือนหนังสือสอนรวยทั่วๆไปแต่จริงๆแล้วคำว่า rich ที่คุณลามิดบอกหมายถึงการใช้ชีวิตในแบบที่ทำและมีความสุข ไม่ใช่การใช้เงินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตัวอย่างที่เขายกมาคือบางคนอาจจะอยากมีเวลาไปรับส่งลูกบางคนอาจจะอยากไปเที่ยวปีละสองครั้ง จากตัวอย่างจะเห็นว่าการที่เรา rich หรือคุณหรือที่คุณลามิดชอบเรียกว่า rich life ได้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะก็ได้ส่วนคนจัดพอดแคสต์ใช้ชีวิตแบบ fire มาตลอดทำให้เขาประหยัดมากในการซื้อของพอได้เรียนรู้เรื่อง rich life แล้วไปลองทำปรากฏว่า ใช้จ่ายสูงขึ้นแต่มีความสุขขึ้นมาก สิ่งที่คนจัดพอดแคสต์ยกตัวอย่างคือเขาได้ลองซื้อเครื่องชงกาแฟแบบแพงกว่าปกติที่ซื้อจากที่เมื่อก่อนเขาซื้อทุกอย่างให้ถูกที่สุดซื้อเฉพาะของลดราคา เขาพบว่าไม่ใช่แค่กาแฟที่เขาชงทุกเช้าอร่อยขึ้นแต่การที่ได้กดปุ่มได้สัมผัสเครื่องนี้เขาก็มีความสุขขึ้นด้วย อย่างไรก็ตามคนจัดพอดแคสต์บอกว่าเขาทดลองใช้เงินกับหลายอย่างแต่ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะเจอว่าดีเช่นเขาลองนั่งเครื่องบินด้วยตั๋ว Premium Economy ที่ราคาแพงกว่าปกติสองเท่าพบว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ Business Class ที่ตั๋วแพงกว่าปกติสามเท่าไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไร หลังจากถ้าหลังจากนั้นถ้าเขาต้องบินเกิน ห้า ชั่วโมงจะนั่ง premium economy เสมอ คนจัดพอดแคสต์ยังบอกอีกว่าให้ทดลองของใหม่โดยอย่าปิดกั้นเรื่องงบมากนัก คุณลามิดเสริมว่าในการทดลองเราอาจจะผิดได้นะ ไม่จำเป็นต้องถูกตลอด แต่อย่าไปพยายามหาวิธีใช้เงินให้ efficient เอ่อ efficient เออช่างแม่งเถอะกูภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหาคำนี้ดิ efficient มันอ่านว่าอะไรฟะ อืม efficient efficient โอเค ตรงกัน คุณลามิดก็บอกว่าวันนี้วิธีนี้ฟังดูเหมือนใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแต่จริงๆแล้วต้องคำนวณก่อนนะว่าเราสามารถใช้เงินได้เท่าไหร่ที่ไม่กระทบชีวิตเราเราและไม่กระทบคนรอบๆตัวที่เราต้องดูแลไม่ใช่ว่าใช้เงิน จ่ายเงินแบบเต็มที่ไม่สนใจว่าพรุ่งนี้คนที่เราต้องดูแลจะมีเงินกินข้าวไหมสรุปสิ่งที่ได้ต้องหา balance ระหว่างการมี financial independence กับการมี rich life ไม่ต้องประหยัดจนไม่ happy แต่ไม่ใช่เงินเพลินไปจนถังแตกให้ทดลองใช้เงินกับหลายๆอย่างดูว่าอะไรเหมาะกับตัวเราเพราะ rich life แต่ละคนไม่เหมือนกันพอดแคสต์ตัวเต็มสามารถไปดูได้นะครับขอบคุณคุณ Perth Woratana นั่นนะครับผมอาจเรียกชื่อผิดแหละว่านะ ขอบคุณมากครับผมสามารถติดตามได้นะผมคิดว่าเป็น Twitter ที่ดีอีก Twitter หนึ่งครับเป็น Data Analytics Engineer นะครับผม ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ